ทำไม Niacinamide ตอบโจทย์ผิวใสความหมองคล้ำได้ดี
ถึง ลด
และมีประสิทธิภาพมาก ๆตามมาดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
ตัก
ต้องบอกเลยนะคะว่า Niacinamide วิตามิน
หรือ
บี สาม เนี่ยเขามีประโยชน์ช่วยดูแลผิวได้หลายด้านมาก
และ
ๆฟื้นฟู
ทั้ง
ปรับสมดุล และเสริมความแข็งแรงให้ผิว ซึ่งล่าสุด
ผิว
โอ พี ก็ออกสกินแคร์ซีรีส์ใหม่ที่เน้นสารสกัดเข้มข้นตอบโจทย์ปัญหาผิวได้อย่างตรงซึ่งตัวนี้ก็เป็น
ที่ ที่ จุด
Niacinamide ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นที่หวังผลและเห็นผลชัดเจนค่ะประโยชน์ของเขานะคะ
เป็น ค่ะ
อย่างแรกเลยช่วยลดความหมองคล้ำและจุดด่างดำได้อย่างตรงจุด
ช่วย
ตัวนี้เขาจะช่วยยับยั้งการส่งผ่านเมลานินทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น
ทำ
และมีผลการทดสอบว่าค่าเมลานินลดลงหลังใช้
และ
เจ็ด วันด้วย และเขายังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยทำให้ริ้วรอยดูลดเลือน
และ ช่วย
และผิวแข็งแรงมากขึ้น
และ
และตัวนี้เขายังมีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ
และ
ที่จะเข้ามาช่วยเติมความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองสารสกัดจากใบชาเขียวที่ช่วยลดการอักเสบปกป้องผิวจากมลภาวะด้วยค่ะ
และ และ ที่ พร้อม
บอกเลยว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นที่ใส่สารสกัดมาได้ครบมากๆ ใครอยากให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นต้องลองเลยค่ะสามารถเพิ่มในสกินแคร์
มาก ค่ะ
routine นะคะ ใช้หลังโทนเนอร์หรือน้ำตามด้วยเซรั่มหรือมอยเจอไรเซอร์ปิดท้ายด้วยกันแดดได้เลยค่ะ
ตบ และ
ที่สำคัญ
ค่ะ
โอ พี รับประกันความพึงพอใจสินค้าทุกชิ้น ไม่พอใจยินดีคืนเงินใน
ชิ้น
สิบสี่ วันเลยค่ะ แวะไปช็อปไปลองกันได้เลยที่ร้าน โอ พี ทุกสาขาเลยนะคะ